นิสัยเริ่มเกิดเพาะขึ้นมาตั้งแต่ทันทีที่นอนแบเบาะนั่นแหละขอโอกาสเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็แล้วกันวันหนึ่งครูที่โรงเรียน ซึ่งเข้ามาวัดบ่อยๆเขาก็มาถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเด็กๆเนี่ยทำความชั่วได้เมื่ออายุเท่าไหร่เออหลวงพ่อก็ถ้าพูดถึงความชั่วความดีเราก็มักตัดสินกันด้วยศีลห้ากันไม่ได้ตอบทันทีกลับถามกลับไปว่าเกิดเรื่องอะไรเหรอถึงมาถามปัญหานี้ เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้เองเป็นการเปิดรับอนุบาลครั้งแรกของโรงเรียนนี้รับเสร็จก็เที่ยงพอดีก็เลยพากันไปกินข้าวพอกินเสร็จก็เปิดกระเป๋าจะจ่ายจ่ายตังค์ครูสี่ห้าคนเปิดกระเป๋ามาแล้วตังค์หายหมดทุกคนเลยก็รู้เลยวันนี้นั้นที่ขโมยนะไม่ใช่ใครเด็กที่เข้าอนุบาลวันแรกนี่แหละก็ขโมยเป็นซะแล้วเนี่ยก็ถามเขาว่าเด็กอนุบาลเข้าใหม่กี่คนเขาบอกสิบกว่าคนหลวงพ่อบอกเออมันต้องรีบแก้นิสัย เขาก็ถามแล้วจะไปรู้ได้ยังไงล่ะไอ้คนไหนขโมยหลวงพ่อก็บอกอ๋อง่ายๆไปเยี่ยมบ้านเขาทั้งสิบกว่าบ้านนั่นแหละไปดูซิที่บ้านเขาเป็นยังไงแล้วถ้าบ้านไหนบ้านรกๆนั่นแหละบ้านนั้นลูกขโมยเขาก็ไปกันตอนเย็นรุ่งเช้าเขาก็มารายงานเขาก็หัวเราะกัน หลวงพ่อรกทุกบ้านเลยนอกจากรกทุกบ้านแล้วเนี่ย ไอ้แม่ก็อยู่วงไพ่ไอ้พ่อก็อยู่วงเหล้าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทุกบ้านเลยบางบ้าน เนื่องจากไปตอนบ่าย กินข้าวเช้ากันแล้วจานก็ยังทิ้งอยู่นั่นยังไม่ได้ล้างเลยเพราะว่าก็เล่นไพ่กันเท่านั้นยังไม่พอก็เข้าไปเขาก็ตื่นกันหน่อยหนึ่งว่าเออมีครูมาแล้วเขาก็เล่นกันต่อมีบ้านหนึ่งด้วยเสียงแม่บอกลูกมาถือไพ่แทนทีตอนนั้นยูจีไฟหลวงพ่อยังมาไม่ถึง ก็ได้แต่บอกว่าสะอาดกระเบียบนั่นแหละพอจะช่วยได้อย่างอื่นยังไม่เห็นทางก็เลยบอกเขาไปอย่างนี้ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็คงจะบอกว่านี่ต้องเป็น ยู จี ไฟ ความดีสากลนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่แค่ลูกต้องเอาพ่อเอาแม่มาอบรมแล้วเพราะถึงจะอบรมลูกดียังไงถ้าพ่อแม่ยังเป็นงั้นแก้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น